I made my plan. I was going to blow up the masjid during Ramadan on Friday.
เรื่องราวของ Richard McKinney อดีตทหารผ่านศึกที่เคยเกลียดชังและวางแผนก่อการร้ายต่อชุมชน มุสลิม แต่ด้วยการ
So there was an Islamic center
เปิดใจศึกษาและสัมผัสกับความเป็นจริงเขาได้เรียนรู้
in my hometown.
และเข้าใจศาสนา
I didn't really know anything about people.
อิสลามอย่างแท้จริง จนเปลี่ยนแปลงตนเอง
I'd see.
และกลายเป็นกระบอก
So I had watched this place before
เสียงของความเข้าใจและสันติภาพ Richard McKinney เติบโตในครอบครัวคริสเตียนในสหรัฐอเมริกา
several different times, not just once. I watched it several different times
แต่ศาสนาไม่ค่อย มีบทบาทในชีวิต
and saw the flow of people on a Friday
ของเขาเท่ากับความรู้สึก ชาตินิยมเขาเชื่อ
and just knowing the behavior of these people
มั่นในประเทศของตนอย่างลึกซึ้ง ถึงขั้นเปรียบธงชาติเป็นเหมือนไม้กางเขนของตัว
and what they're doing. So
เอง
if I put a bomb here,
เมื่อเป็นวัย รุ่นเขาเผชิญกับปัญหายาเสพติดและ
are they going to find it?
หนีออกจากบ้านก่อนจะสมัครเข้าร่วมกองทัพ
So I don't want that to happen. So
นาวิกโยธินสหรัฐ
I had found a place.
ซึ่งเขามองว่าเป็นทางรอด
Nobody ever,
จากชีวิตที่
for some reason, until I became president of the Islamic Center, nobody walked around that building.
ย่ำแย่เขาถูกส่งไป รบที่อิรัก และได้รับบาดเจ็บ สาหัสจากระเบิด แสวงเครื่อง IED ในปี 2006 เหตุการณ์นั้น
Nobody.
ทำให้เขาเชื่อ
So on the back side, I found a good place for it.
อย่างฝังใจ ว่ามุสลิมต้องการฆ่า เขา
And I was going to put it there in the middle of the night, the night before.
หลังจากกลับบ้านเขา เต็มไปด้วยความเกลียด ชังและโกรธแค้น ถึงขั้นวางแผนก่อการร้ายด้วยการสร้างระเบิดขึ้นมาเอง
And there was a bank,
โดยตั้งใจจะระเบิดศูนย์อิสลามในเมืองมันซีรัฐอินเดียนา
I would say probably 2,500 meters away,
เขาศึกษาพฤติกรรมของ ชาวมุสลิมในศูนย์อย่างละเอียด
which this was a roll of the dice because I wasn't sure because of the range.
เพื่อหาจุดที่เหมาะ สมในการวาง ระเบิด แต่แล้วเหตุการณ์พลิกผันเมื่อเขาเห็นลูกสาว
I didn't know if I needed to be closer
วัย7 ขวบมอง
or I needed,
เขาด้วยสายตาตกใจและ
or if I was okay. But I sat over there, and the plan was to sit over there
ผิดหวังจากคำพูดเหยียดเชื้อ ชาติที่เขาพูดออกมา
and wait
เขารู้สึกสับสน
for the time.
และตระหนักว่าเขายัง
So
ไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ให้
I found out what time they start,
ลูกสาวเห็นว่าความ เกลียดชังของเขานั้นถูก
just dial it in
ต้อง
and just watch.
หลังจากที่เขาเผลอพูด
Yeah,
คำหยาบคายออกมามากมาย
so I realized
ใช้ถ้อยคำเหยียด
that Islam was really the thing for me
เชื้อ ชาติอย่างรุนแรงเขาบอกกับตัวเอง ว่าเราต้องหาหลักฐาน
through my readings
เพราะในใจลึกๆ
of the Quran and the explanations I got.
เขายังเชื่อว่าตัวเอง พูดถูกเขา
And I didn't take their word for it.
เชื่อว่าพวกมุสลิมชั่วร้ายพวกเขา
Now, when they would tell me that's what this means,
ต้องการจะทำร้ายพวกเราทุกคน
I would go back and I'd research it.
แต่ปัญหาก็คือเขาไม่มีหลักฐานชัดเจน
So
พอแม้แต่จะอธิบายให้ลูกสาวของตัวเองเข้าใจได้
reading the Quran and having the feeling that it is touching me.
เ ขาจึงรู้ว่าควรต้องออกไปหาความจริงคำถามคือจะ
It is,
เริ่มจากที่ไหน
I'm reading these words, but I'm feeling them too.
จากจุดนั้น เขาตัดสินใจเข้าไป
The dreams I had
ที่ศูนย์อิสลาม เพื่อ หาหลักฐานว่าสิ่งที่เขาเชื่อ
with the blood on the paper target.
เกี่ยวกับมุสลิมนั้นเป็นความจริงหรือ
I was on the rifle range, you know, where you practice shooting,
ไม่ โดยเริ่มจากการฟังการ เทศนาในวันศุกร์
okay?
ในวันนั้น เขาได้พูดคุยกับหลายคน
And I was shooting a paper target
และฟังคำ เทศนาฮุตบะเป็นครั้งแรกในชีวิต
way down there. And
ในใจของเขาคิดว่าคำพูดเหล่านี้คงพูดเพราะรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่แน่ๆ
it had been a source of looking at my enemies, dehumanization, right?
เขายัง แอบสงสัยว่าบางทีอาจจะ
I was dehumanizing my enemies because
มีคนถูก กักตัวอยู่ใต้มัสยิดเพื่อถ่าย
they were just targets. That was one way of coping
วิดีโอโฆษณาชวนเชื่อ ก็ได้
with the whole
ความคิดเหล่า นี้วนเวียนอยู่ในหัวเขาอย่างไม่หยุดหย่อน
taking of human life, right? And I remember one of the last dreams I had was this paper target started bleeding.
แต่ แล้วมีคนหนึ่งยื่นคัมภีร์อัล กุรอานให้เขาพร้อมบอก ว่าเอาไปอ่านที่บ้าน
I went down and wiped it off.
ถ้ามีคำถามก็กลับมาถามได้
It kept bleeding
เสมอ
and kept bleeding and bleeding.
เขารู้สึกดีใจอย่างประหลาดราวกับได้ถือถ้วย
And
ศักดิ์สิทธิ์แห่งความชั่วร้าย
it was at that point I decided
ที่จะช่วยเปิดเผย ความลับของศัตรูให้เขาเข้าใจ
I need to be a Muslim, because now I see my humanity coming back.
และที่สำคัญยังมีคนพร้อมจะ อธิบายทุกอย่างให้
I didn't have humanity for a long time.
เขาฟังอีกด้วย
I didn't
เขารู้สึกว่า โชคดีราวกับถูกรางวัลใหญ่
even know what it was.
โดยแทบไม่ต้องลงแรงอะไรเลย
Came back and I saw
หลังจากนั้นเขาเริ่มอ่านคัมภีร์อัลกุรอานอย่าง
Islam and the teachings
จริงจัง และกลับไปที่มัสยิด
of Allah and the examples given by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
บ่อยขึ้น หลายคนในนั้นแสดงความ ประหลาดใจที่เห็นคนไม่ใช่
It gives me something.
มุสลิมเข้ามาพูดคุยและถามคำถามอย่างสม่ำเสมอ
It gives me an understanding of who, what, when, where, and why.
แต่เขายังคงอ่านและถามต่อ ไปจนในที่สุดเขาเริ่มเข้าใจ
It answered those questions for me.
ว่า ศาสนาทุก ศาสนามี
And I couldn't have been happier.
คัมภีร์เป็นคู่มือชีวิตที่บอกแนวทางว่าควรดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง
It is the best decision I've made as an adult.
และหน้าที่ของ ผู้ศรัทธาคือการพยายามใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับคำ
This is a funny story. So this whole
สอนนั้นให้มากที่สุด
picture of a lot of Christians.
เขาอ่านอัลกุรอานและพบ
Throughout the years, I have had this belief that
ว่าสิ่งที่เขาเคยเชื่อเกี่ยวกับชาวมุสลิม อย่างเช่น
if Muslims capture you,
ความรุนแรงและความเกลียดชัง
they're going to hold a sword to your throat and tell you to convert or they're going to kill you, right?
มันไม่สอดคล้องกับสิ่ง ที่เขาเห็น จากการกระทำของ พวกเขาเลย ในใจของเขาเริ่ม
I go back to the Islamic Center on a Friday, and I meet two guys, two of the original guys that I was introduced to that I'd gotten kind of built a relationship with.
เกิดคำถามใหม่แทนที่ ความเกลียดชังเดิมๆและจากการพยายามหาหลัก ฐานพิสูจน์ ความผิดของพวก เขาเขากลับค้นพบสิ่งที่แตก ต่างออกไปโดยสิ้น เชิงเขาเริ่ม เข้าใจว่า
And I went up to them and I says, hey,
ความรุนแรงที่เขาเคย เผชิญมาจากคนบางกลุ่มที่ไม่ใช่ตัวแทนของศาสนาอิสลามจริงๆ
I want to take Shahada. True story. They're standing side by side.
เขา เห็นว่าชาวมุสลิมใน ชุมชนของเขาใช้
They look at each other.
ชีวิตตามหลักคำสอนของศาสนาอย่างแท้จริง
They look back at me.
และข้อความ ในอัลกุรอานกลับส่งเสริมความเมตตา
Simultaneously, they go, no.
ความอดทน และสันติภาพเช่นโองการที่ว่าผู้ใดฆ่าชีวิตหนึ่ง
<laughs> True story. <laughs> Oh my God.
โดยไม่มีเหตุอันชอบธรรม
And I was
เปรียบเสมือน การฆ่ามวลมนุษยชาติการเข้าไป
blown away. I was like, what do you mean no?
เรียนรู้
I said, brother, you got more to learn.
เปิดใจ และสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดทำให้เขาค่อยๆ
They look back at each other.
ละถึงความเกลียด ชังและเข้าใจศาสนา
They look back at me.
อิสลามในแง่มุมที่แท้จริง
All right, come on.
ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
<laughs> True story.
ภายในอย่างลึกซึ้ง
It was quite an experience.
ในที่สุด ริชาร์ด แมคคิน นีกลายเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของ
As we were going through it,
ศูนย์อิสลาม
said
และเป็นผู้นำใน
it in English, and then we went through and said it in Arabic.
การส่งเสริมความเข้าใจ ระหว่างศาสนาในชุมชนของเขาอย่างน่า ทึ่ง
And as I'm reciting it in Arabic
ริชาร์ดเล่าว่าสิ่งสำคัญ ที่สุดที่ทำให้เขามั่นใจในอิสลามคือ
as best I can, because I have like less than an elementary education in Arabic.
ประสบการณ์ตรง ผ่านการอ่านอัลกุรอาน และการศึกษาอย่างลึก ซึ้งด้วยตนเองไม่ใช่แค่เชื่อ
And I just felt like this
คำบอกเล่าของคนอื่น
huge weight, man.
แต่เขาพิสูจน์ด้วยการ ค้นคว้าและเปรียบเทียบ
God, what's going on?
เขารู้สึก ว่าข้อความในอัลกุรอาน
I stood there. I just held out my hand.
สื่อสารกับหัวใจของเขาโดยตรง และปลุกความเป็นมนุษย์ในตัวเขาขึ้นมาอีกครั้ง
I was like, oh. I don't really know how to explain it.
หนึ่งใน เหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อจิตใจเขาอย่างลึกซึ้งคือความ
It was renewal.
ฝันเกี่ยวกับเป้ากระดาษที่มีเลือดไหลไม่หยุด
I got a new life now. I hated myself
ซึ่งสะท้อนความรู้สึกผิดจากการเคยมองศัตรูร้ายเป็นมนุษย์ความฝันนั้นกลายเป็นตัวกระตุ้นให้เขา
because of all the stuff that I'd done. On the outside,
ตัดสินใจเป็นมุสลิม
acting like everything I'd done was for the right reasons.
เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลัง กลับมาเป็นมนุษย์
Deep down inside, I knew it wasn't.
อีกครั้ง เขายังเล่าว่าตอนที่เขาไปบอก
I really knew that.
กับชาวมุสลิมสองคนว่าเขาอยาก
I would never have admitted it,
เข้ารับอิสลาม
but I knew it.
กล่าว คำชะฮาดะ
And it was
พวก เขาตอบกลับอย่างคาดไม่ถึงว่า
eating me up. It was,
ไม่เพราะยังมีอะไรให้เขาเรียนรู้อีก
I was definitely a prime candidate for suicide.
มากแต่สุดท้ายก็ยินดีรับเขาไว้
In the documentary, Stranger at the Gate,
และ ในช่วงเวลาที่เขาท่องคำปฏิญญาศรัทธาชะฮาดะ
there's a photo
เขารู้สึกเหมือนมี
of
ภาระหนักซึ่งถูกยกออกไป
these guys in black uniforms,
เสมือนการฟื้นคืนชีวิต
stuff all over their face, whatever.
ใหม่อีกครั้ง ต่อมาภรรยาของเขาก็
That was my team.
รับอิสลามตาม
I'm the only one still alive in that team.
เขาหลังจากได้พบกับนัก วิชาการอิสลามชื่อดรซาบิล
So everyone in that team
ซึ่งช่วยตอบคำถามที่เธอยังสงสัย
had gotten out of the military
อยู่ในตอนนั้นทั้ง
and had committed suicide.
ภรรยาและลูกสาวก็รับ
And I felt that way for so long.
ศาสนาอิสลามด้วยกันทำให้เขารู้สึกตก
And like I said, I went back into the military.
ตะลึง และซาบซึ้ง
I got out for 2 years and went right back into the military because there wasn't anything here, and I would have ended it just like
กับการเปลี่ยนแปลงในครอบครัว ริชาร์ดเล่าว่าเมื่อมองย้อนกลับไปเขารู้สึกเจ็บปวดกับ สิ่งที่เคยทำใน
and this is, again, I have to,
อดีตเขาเคยพยายามทำให้ ตัวเองเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้น
this is all Allah way.
มีเหตุผลแต่ลึกๆใน
This is all Allah.
ใจเขารู้ดีว่ามันผิด
When I first became a Muslim, I asked that question.
และความรู้สึกผิดนั้นก็ เงียบๆคอยกัดกินจิตใจ
Why did you make me go through all that?
เขามาโดยตลอด
Why?
เขาเคย เผชิญช่วงเวลาที่มืดมนมากถึงขั้น
You could have just took me to a bookstore and found a copy of the Quran and started <laughs> reading it, anything, right?
เคยคิดจะจบ ชีวิตตัวเองเช่นเดียวกับเพื่อนร่วม ทีมในกองทัพที่เสีย ชีวิตทั้งหมด
Why did I have to do all that?
หลังจากปลดประจำการ เหลือเพียงเขาเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่
And of course, that's one of those none of your business kind of things, right?
ริชาร์ดเชื่อว่าการ รอดมาได้และการเปลี่ยนแปลงใน
But I finally come to the understanding that
ชีวิตของเขาไม่ใช่ เรื่องบังเอิญ แต่เป็น การนำทางของอัลลอฮ์แม้ในตอนแรกเขาจะไม่
because of who I was mentally, I was such this
เข้าใจว่าเหตุใดต้องผ่าน เรื่องเจ็บปวดเหล่านั้น
in-your-face kind of guy.
แต่เมื่อเวลาผ่านไป
I had to go through all that
เขาก็เริ่ม
to be where I am right now,
เข้าใจว่าด้วยบุคลิกของ เขาที่ดื้อรั้นและยึดมั่นในความคิดตัวเอง
because it wouldn't have stayed with me, you know?
บางทีเขาจำเป็นต้องเจอเรื่อง
Because now I have another mission, you know?
รุนแรงถึงขนาด นั้นเพื่อเปิดใจยอมรับความจริง
Now I do have a destiny.
วันนี้ริชาร์ดเชื่อว่าเขาได้พบกับภารกิจชีวิตใหม่เขามีจุดหมายที่ชัดเจน
I have a purpose now. And I feel like I understand that.
และเข้าใจบทบาทของตัวเองในโลกใบนี้อย่างลึกซึ้ง หากมีเพียงเวลาอันสั้นที่จะพูดกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมทั่วโลก สิ่งที่เขาอยากบอกคือ
So,
หายใจ เข้าลึกๆความกลัวหรือ
and I thought about this for a long time, actually.
อคติที่ใครหลาย คนมีต่ออิสลาม
What would I say if I was ever confronted by
หรือชาวมุสลิม ไม่ใช่เรื่องจริง เขาอยากชวนให้ทุกคนเปิดใจและลอง
non-Muslims, like
อ่านอัลกุรอาน
wanting answers?
แค่ เพียงอ่านโดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
I say, first thing,
ศาสนาคุณจะพบกับแง่
take a breath.
คิดและปัญญา
Take a breath.
มากมาย
These feelings you have aren't
เพราะนั่น คือวิธีที่คัมภีร์เล่มนี้ทำงาน
breath.
คือการที่อัลกุรอานสามารถเปลี่ยนใจ
Quran.
เปลี่ยนชีวิต
Just read it.
และเปลี่ยนวิธีคิดของคนคน หนึ่ง
Even if you do not become a Muslim,
ไม่ใช่ด้วย การบังคับแต่ด้วยความจริงเมตตาและปัญญาที่สัมผัสได้จากภายใน
you will gain wisdom in the words
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
in the Quran,
อยู่ที่ไหน
because that's the way
หรือเชื่อแบบใดในตอนเริ่ม